ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมวายผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดสองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จะส่งอีกแล้วนะชุดนี้นะขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับชุดอุปกรณ์จัดเต็มนะครับก็คือเป็นชุดเครื่องเสียงสองคูณสองนะครับอุปกรณ์ครบระบบเสียงสเตอริโอนะครับอุปกรณ์ครบคืออะไรนะครับครบก็คืออ่ะพี่มีตู้เบสละแล้วก็มีตู้กลางนะอย่างละใบเนาะอย่างละสองใบเป็นสองคูณสองเนาะมี mix นะ mix บลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้ๆนะครับมีปลั๊กไฟมีไมค์ลอยมี cross power สองตัวนะครับชุด ไม้อัดแท้นะครับพร้อม rack นะแล้วก็พร้อมสายต่ออะไรทุกอย่างครบชุดเลยชุดนี้ สองหมื่นหกพัน บาทนะชุดที่ขายดีอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับตอนนี้นะครับ สองหมื่นหกพัน ก็คือลูกค้าพูดง่ายไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วจบอยู่ที่แค่สองคูณสองเนี่ย สองหมื่นหกพัน นะครับสำหรับเบสสิบห้านิ้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยชุดนี้ขายดีแล้วก็ยังมีชุดอัปเกรดนะอันนี้ชุดอัปเกรดนะครับผมจะแจ้งว่าสองชุดนี้ราคาต่างกันครึ่งๆเลยนะครับชุดนี้ สองหมื่นหกพัน ชุดนี้ ห้าหมื่นสองพัน นะชุดนี้ทำไมถึงแพงนะชุดนี้ลูกค้าอัพ นะตู้เอาผมให้ดูงานตู้ก่อนนะฮะตู้นะฮะตัวนี้จะเป็นไม้อัดสิบห้ามิลตัวนี้ไม้อัดยี่สิบมิลนะตัวนี้เป็นตะแกรงพับลอนนะครับใส่ขอบเหล็กนะครับหูยกเหล็กนะตัวนี้จะเป็นตะแกรงตัดนะครับ ไม่มีขอบเหล็กแล้วก็หูล้วงธรรมดาอันนี้งานตู้ก่อนนะที่แตกต่างแล้วก็ตัวนี้ดอกโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้ดอกโครงปั๊มห้าร้อยวัตต์นะครับก็ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็มาที่ตู้เสียงกลางกลางตู้นะครับงานตู้จะเหมือนกันนะ อ่าตัวแพงจะมีหูยกนะ ตัวถูกไม่มีนะครับผมแล้วก็ ดอกสามร้อยวัตต์แหลมจรวดนะครับไม่มี network ตะแกรงธรรมดาตัวนี้ ดอกโครงหล่อนะครับหกร้อยวัตต์นะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับมี network นะครับแล้วก็มีตะอ่าแหลมจะเป็นตัวเดียวกันนะรูปทรงคล้ายๆกันนะครับมูลค่าของเนี่ยมันก็จะ up ไปอีกเท่าตัวนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับลูกค้า up เป็น power เพื่อสี่คูณสี่นะครับตัวนี้เป็น เอส ที สี่พัน นะ สองพันสี่ร้อย ของเราแล้วก็ เอส ที สองพัน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ของเราชุดนี้ลูกค้า up เพื่อสี่คูณสี่นะชุดเนี้ยสามารถขับสิบแปดได้ด้วยนะครับนะครับอันนี้ลูกค้า up cross mix นะครับปลั๊กไฟไมลอย mix ลูกค้า up อีกนะครับเป็นซาวเบส หก เอ็กซ์ นะก็ซึ่งจะจะจะ mix ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับก็ ชุดนี้ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ up เยอะมากแต่ความจริงนะถ้าลูกค้า up เป็นพรีเมียมมันอยู่ใน สี่หมื่น ก็มีนะ สี่หมื่น พรีเมียมก็จะได้ตัวนี้หกร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย นะ แล้วก็ได้ mix เป็นตัวนู้นอยู่นะครับยังไม่ได้ตัวนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเพราะว่าเราเริ่มต้นให้ตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน บาทนะชุดนี้ สองหมื่นหกพัน เราจะอัพดอกโครงรอเราจะอัพอะไรเนี่ยมันอัพได้หมดนะครับมันอยู่ที่งบของเราผมเริ่มต้นให้ก่อน สองหมื่นหกพัน เนี่ยคือได้ฟังแล้วนะครับส่วนชุดนี้ลูกค้าอัพแบบจัดเต็มเลยอนาคตเพิ่มตู้อีกนะครับอันนี้ก็ต้องอัพไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จบ ห้าหมื่นสองพัน อาจจะมองว่ามันเพิ่มอีกเท่าตัวบางคนบอกถ้าอัพ ห้าหมื่นสองพัน ผมไปเอาแบบนี้สองชุดดีกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่อันนี้มัน step แบบจบสวยนะครับนี่นะครับงานของเรานะครับผมก็ประมาณนี้รับเองได้นะครับส่งมีค่าขนส่งนะครับแล้วก็มีปลายทางด้วยแต่ปลายทางต้องมัดจำกันเราต้องโทรมาคุยกันว่าอ่าน้องผมผมพี่อ่าน้องจุ๊บผมเอาชุด สองหมื่นหกพัน แบบโอนเท่าไหร่นะครับอยู่จังหวัดอะไรหรือว่าแบบปลายทางต้องมัดจำเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่กันเนี่ยต้องโทรคุยกันส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่นะครับผมก็เลือกเอาหรือใครอยากได้เบสสิบแปด ก็อัพขึ้นไปได้นะผมทำทั้งชุดทั้งทุกชุดแล้วกันนะผมก็เสียงอาจจะดังนิดนึงช่วงนี้ปีใหม่ก็โอ้โหลูกน้องเนี่ยประกอบกันไม่หยุดเลยนะครับสำหรับงานตู้ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้ชุดนี้ไปขอนแก่นเนาะลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ติดตามด้วยนะครับอยากได้ชุดเล็กชุดใหญ่แจ้งมาอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงไมค์ของชุดเล็กก่อนเดี๋ยวชุดใหญ่ได้ฟังท้ายคลิปนะครับ วายุลืมสายไอ้นี่นะโทรศัพท์อ่ะ
เช็คเช็คนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงไมค์ของเรานะครับผมเราก็ test ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์นะครับของไมค์
นี่นะครับเร่งสีเหลืองสีแดงอันนี้หมุนหมุนเปลี่ยนโปรแกรมได้นะโปรแกรมมีสิบหกโปรแกรมนะแล้วเราก็มาหมุนสีเขียวตรงนี้นะครับคำว่าเอฟเฟกต์นะครับผม เช็ค เช็ค
เช็คเช็ค two one ทดสอบนะตอนนี้ก็มีเอฟเฟกต์หวานหวานร้องเพลงได้แบบ
เพราะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเร่งแลบนิดนึง
เช็คเช็ค two one ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเสียงก็ใช้ได้ครับร้องเพลงนอกบ้านข้างบ้านในบ้านได้เลยนะครับตากแดดตากฝนได้เลยนะครับตู้ผมไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้แน่นอนนะครับผมอาจจะเสียงดังไปบ้างก็ขอประทานอภัย
เดี๋ยวไปฟังชุดนู้นนะครับชุด ห้าหมื่นสองพัน บาทความจริงชุดนี้มันจัดได้เริ่มต้น สี่หมื่น นะมันไม่ได้ ห้าหมื่น แบบนี้นะ ห้าหมื่น แบบนี้คือลูกค้าหนึ่งอัพ mix สองลูกค้าอัพ power เป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย กับ สองพัน นะครับมันก็เลยราคามันก็เลยสูงนะครับผมแต่ถ้าใครเอาในชุดนี้ เป็นพรีเมียมของผมเป็นหกร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย ก็อยู่แค่ สี่หมื่น บาทนะครับในงานเกรดพรีเมียมได้ rack ได้สายต่อแบบนี้นะครับนี่ครับ Speakon นะครับแยกสีให้หมดนะครับน้ำเงินแดงนะครับตัวนี้เบสตัวนี้กลางนะครับสายยาวสิบเมตรนะให้ไปสิบเมตรทุกชุดนะครับผมนี่งานเนียนๆนะตู้แพงก็จะมีหูยกด้วย อ่ามีเซาะสตอมด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองความสวยความงามขึ้นมานะผมอ่ะเดี๋ยวลองฟังชุดนี้
สอบหรือจะทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต
เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงเปิดเพลงก็ดังแน่นกว่านะเพราะว่าดอกเป็นโครงหล่อแล้วก็กลางแหลมเป็นโครงหล่อแล้วก็มี network ด้วยนะครับเสียงก็จะใสนะวัตต์กำลังวัตต์ก็เยอะขึ้นแล้วก็ mix ก็จะดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวฟัง
เช็ดเช็ดทดสอบนะครับผมอันนี้ระบบเสียงไมค์นะครับผมก็ชัดแจ๋วเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็ ดังแน่นไกลละเอียดนะครับเหมาะกับท่านที่ต้องการแรงๆนะครับสวยๆนะครับก็จบแบบนี้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาท หรือใครจะมีงบแค่ สี่หมื่น เราก็อัพเปลี่ยนแค่ power กับ mix นะครับผมก็ลดลงมา หรืออยากจะได้แบบไหน เบสหล่อกลางไม่หล่อนะครับ power up แค่นี้แค่นี้ power เรามีให้เลือกมากมายหลายวัตต์ตามกำลังลูกค้าเลยนะครับเริ่มต้น สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน จนถึง ห้าหมื่น กว่าบาทก็จัดนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเอฟเฟกต์ครับ เช็ค เช็ค one two ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค เช็ค two ทดสอบนะผมก็เสียงหวานแจ๋วเลยนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับก็เอฟเฟกต์ก็คล้ายๆกันนะครับก็ลูกค้าชอบแบบไหนจัดได้แบบนั้นนะในระบบเสียงแบบนี้ที่ผมบอกไปนะจัดได้ตั้งแต่ สี่หมื่น นะสำหรับชุดโครงหล่อนะ ประมาณนี้นะครับใครมีงบเท่าไหร่ก็ลองแจ้งมานะครับทั้งงานทั้งอะไรเราจัดให้ได้หมดนะครับผมวันนี้ก็
ประมาณนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ชุดอุปกรณ์จัดเต็มนะผมก็ตอนเนี้ยต้องไล่แพ็คของกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวพาไปดูตู้กลางนะตู้กลางเรากำลังตากแดด ตากแดดตากฝนกันอยู่นะ <laughs> นี่ครับ ทำใหม่ๆสดๆนะครับยาวขึ้นมายันบนหลังรถเลยนะครับก็ตอนเนี้ยงานเราทำแล้วก็ส่งทำแล้วก็ส่งตลอดเลยนะครับแทบจะไม่มีสต็อกเลยนะครับผมใครมาหน้าร้านก็โทรกิ้งก้างกันมานิดหนึ่งนะครับเผื่อไม่พอนะครับผมก็ประมาณนี้ ร้านเราอาจจะไม่ได้หยุดนะครับช่วงปีใหม่นะครับผมก็ มากันได้แต่อาจจะต้องมัดจำกันนิดหนึ่งนะครับถ้าสมมติคนจะมาหน้าร้านช่วงปีใหม่นะเพราะว่าผมบอกเลยว่า มาต้องมาลุ้นเอานะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ add ไลน์ได้นะครับทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับช่องทาง YouTube TikTok มีครบหมดนะครับผมก็ประมาณนี้ชุดเล็กชุดใหญ่จัดได้เลยนะจ๊ะ